หลานทำกระดาษพองมาให้เขาเขียนมาแค่นี้แล้วเราจะไปทราบได้ยังไงล่ะครับ กระดาษพอง
อันนี้ใครทำมาให้อ่ะ
มะนาวก็บอกอยู่ว่าหลานทำ ไม่ได้ฟังไงวะ คิดอะไรไม่ออกเติมดอกไม้เติมหัวใจไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันคือปากกาแบบเหมือนพู่กันน่ะจะเป็นนักประดิษฐ์จิ๋วอีกแล้ววะเนี่ย
ได้กระดาษพองอ่ะ
ก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยทำไมมันเยอะจังอะวิทีเล่นแล้วทีคือใช้ทอทหารแต่ว่าลบกบเกลื่อนความผิดไม่หมดก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเอาน้ำใส่ในปากกาพู่กันบีบพู่กันเล็กน้อยให้น้ำไหลออกมาวาดลงบนรูปที่มีสีอันนี้เติมน้ำมาแล้วนะอุ้ยอุ้ยมันคือกระดาษอะไรไม่รู้อะ
Wow.
อุ้ยมันพองแล้ว
เฮ้ยทุกคนเห็นไหม
แสดง
ฮะเฮ้ยนี่ไงพองนี่ดอเด็กมันพองออกมาโอ้ยหนุกแล้วหนุกแล้วเฮ้ยช็อกโกแลต
อุ้ยอันนี้เป็นสายลุง
ไหน
คนดูสายลุงเนี่ย
เฮ้ยมันบวมออกมาทะลุมิตินี่ของดีมเห็นไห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 มช็อกโกแลตมันดูแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมโฟกดู
สมมติว่าใส่อย่างนี้
เฮ้ย
เห็นปะ
ไหนไหนไหนโอ้
เห็นปะ
มันบวมตุยขึ้นมาแล้ว
น่ะสมมติตรงนี้เห็นไหม
โอ้ลูกทะลุมิติ
เนี่ยสีแดงสีแดง
โอ้มหัศจรรย์เวทมนต์ช็อกโกแลตอันนี้ดิมระบายให้มันแบบว่าขึ้นเป็นแบบว่าตะปุ่มตะป่ำเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะอ่ะทุกคนชอบรูปไหนกันบ้าง ไม่ต้องเม